ได้เลยค่ะ
การได้จัดสร้างนะครับเพิ่มเติมโดยในครั้งนี้ครับโดยนะครับจัดสร้างโดยสถานีตำรวจภูธรนะครับตำบลดงเย็นนะครับในในครั้งนี้นะครับวันนี้จะเป็นการบวงสรวงนะครับขอนะครับเจ้าปู่จัดสร้างนะครับเหรียญเจ้าปู่ศรีสุโธนาคราชนะครับเม็ดแตงรุ่นแรกนะครับรุ่นรวยทันใจนะครับซึ่งจัดสร้างโดยสถานีตำรวจภูธรดงเย็นครับ รายการวัตถุมงคลครับมีน้ำเลิกนะครับเก้าเหรียญนะครับมีทองคำนะครับไม่กัดสีนะครับทองคำไม่กัดสีอันนี้จะเป็นของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ประชาสัมพันธ์ถึงคุณป้าแค้วนะคะที่เดินทางมาจาก
แดงนะครับเก้าสิบเก้าเหรียญ
ชุมพวงโคราชนะคะให้มาพบญาติที่อาคารอเนกประสงค์ด้วยนะคะประชาสัมพันธ์ถึงคุณป้าแค้วที่เดินทางมาจาก
เนื้อเงิน
ชุมพวง
จากทองคำลงยาแดงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ
จังหวัด โคราชนะคะขอให้มาพบญาติที่อาคารอเนกประสงค์ด้วยค่ะ
ลงยาขาวนะครับหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเนื้อเงินลงยาสีน้ำเงินหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเนื้อทองแดงและเนื้อสำริดนะครับ
เอ้าพระมาครับขอทางหน่อยปาก
คุณป้าแค้วนะคะที่เดินทางมาจากชุมพวงให้มาพบญาติที่อาคารอเนกประสงค์ด้วยนะคะ
พระมาข้างหลัง
เหรียญ มีการ ต่อหมายเลขนะครับมีเลขเบอร์นะครับทุกเหรียญนะครับ
อเล็กหลบทางหน่อยอเล็กพามาข้าง
มีเลข
พระมาครับ
หลัง หลบทางหน่อยค่ะ
พระมาข้างหลังครับ
ที่แล้วจบแล้วจบเลยนะครับจบไม่ได้
ไหวนี่ หลบทางให้ครูบาหน่อยค่ะ
เล็กกว่า
แฟนกลับไว้
เล็กกว่าที่เหรียญ
ต้องประกาศไปเรื่อยไม่งั้นไม่มีใครเห็น
สองจุดสองเซนติเมตรนะครับ โดยนะครับได้ถวายนะครับต่อวัดพระศรีธรรมนะครับ สองพันเหรียญนะครับและวัตถุประสงค์ก็เพื่อปรับปรุงนะครับที่พักสถานีตำรวจ ที่พักสายตรวจนะครับตำบลบ้านม่วงนะครับเป็นสถานีย่อยนะครับตำรวจภูธรดงเย็น
นี่เขาถ่ายวิดีโออยู่นะครับ
ขอบพระคุณนะครับขอบคุณในการพัฒนาทางสถานีตำรวจภูธรดงเย็นนะครับจัดสร้างนะครับตำรวจครับ มีนะครับในครั้งนี้มีอำเภอสิงห์นะครับมีเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินลงยานะครับเนื้อทองทิพย์นะครับทองคำลงยา ท่านจะมองเห็นรูปนะครับมีนาคนะครับเขี้ยวห้าเขี้ยวนะครับมีเนื้อเงินเนื้อเหล็กเนื้อพีนะครับเนื้อทองทิพย์นะครับ
พาได้ได้น้ำก็
เจ้าปู่เจ้าย่านะครับ
ชื่นใจ
ห้าสิบสามนิ้วนะครับมีนาคอยู่ด้านข้างนะครับวันนี้จะเปิดให้นะครับท่านได้ จองนะครับองค์ละสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ในวันนี้นะครับ ก็มีพายุนะครับเจ้าปู่ศรีสุโธนาคราชรุ่นแรกนะครับอันนี้เป็นความปาฏิหาริย์นะครับองค์น้ำเลิกนะครับหกองค์นะครับเป็นเนื้อสำริดนะครับ แล้วก็มีเนื้อทองเหลืองทองเหลืองนะครับเนี่ยทองแดงนะครับสิบแปดนิ้วนะครับปิดทองคำแท้นะครับเก้าสิบเก้าองค์นะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับสิบแปดนิ้วสองร้อยเก้าสิบเก้าองค์เนื้อทองเหลืองสิบแปดนิ้วนะครับทองเหลืองลำพูนนะครับ
เส้นเขียวนะครับเส้นเขียวเดี๋ยว ขาเข้าเส้นเขียว
เนื้อทองคำนะครับ
กันเบี้ยงออกมา ขาออกว่าได้ออกช่วงนั้น เดินแนงกันด้วย
นะครับ